เราบอกแล้วเรามาสร้างรายได้ด้วยต้นทุน0 บาทใช่ไหมครูดิมจะไม่เอาเงินส่วนตัวอะไร ออกมาใช้เลยนะ ครูดิมออกมาสร้างคุณค่าปุ๊บครูดิมได้ผลลัพธ์อะไรตอบแทนมาครูดิมจึงจะมาซื้ออุปกรณ์เพิ่ม ให้ตัวเองนะปกติเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือโทรศัพท์เครื่องเดียวนะกดอะไรก็กดอยู่บนเครื่องตัวเองคนเดียวเนี่ย โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ขาตั้งกล้องก็ไม่มี ขาตั้งกล้องก็ใช้เนี่ยถุงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยเอามาพิงๆเอาไว้ <laughs> แล้วก็แสงก็ใช้แสงธรรมชาติเลยแล้วก็เปิดไฟนิดนึงมันมีไฟอยู่ที่เพดาน แล้วเมื่อ ไลฟ์ก่อนๆเนี่ยมันมีการโชว์ผลิตภัณฑ์นู่นนี่ไม่ได้ตั้งใจขายตั้งใจแจกแต่ก็มีคนเข้ามา ออเดอร์แล้วก็ในคอร์ส มีนักเรียนเรียน ตั้งแต่ครูดิมเริ่มไลฟ์สดมานี่ครูดิมมีนักเรียนเกือบ10 คนแล้วนะ ครูดิมก็ไปทำเดี๋ยวครูดิมแชร์หน่อยก็ได้สำหรับคนที่ เป็นสายให้ความรู้เนาะ ส่งคำขอ อ๋อ อ่ะมา ครูพจน์เข้ามาครูพจน์ ไหนมาดูหน้าหวานๆหน่อยสิ เฮ้ยทำไมมันหน้าไม่หวานเหมือนอย่างที่คิดไว้วะ อะ
มันมืด
สวัสดีค่ะ
ไฟในห้องมันมืด
ไหนสวัสดีค่ะ มีผมจุก มีผมจุก น่ารักมากเลยอ่ะไอ้น่ารักจริงเนี่ย น่ารักไหนยิ้มหวานๆนะ ยิ้มหวานๆสิ เขินว่าอยากจะจีบอยากปิดไลฟ์เลยเนี่ยอยากปิดไลฟ์ไป คุยนอกรอบเลย ไหนพูดซิสวัสดีให้มันได้ยินเสียงหน่อยดิ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินไหมล่ะ ได้ยินป่ะ
ไหนเราไม่ได้ยิน
เอ้า ไม่ได้ยินอ่ะ ได้ยินไหม
แต่ คนอื่นอาจจะได้ยินนะเพราะแต่ว่าโทรศัพท์กูดิมมันเสียงมันไม่ค่อยมันอยู่ไกลไม่มีไมโครโฟน โอ้ยแล้วใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยตั้งใจป่ะเนี่ย สีส้มป่ะ ตั้งใจป่ะ <laughs> วันนี้วันพฤหัส
ใส่ตั้งแต่เช้า ใส่ตั้งแต่เช้า
กันมากเลยแมทกันมากเลย ครูพจน์มีเพื่อนครบพันหรือยัง
ยัง
ครบพันหรือยังเพื่อนใน TikTok ยัง แต่มันคงน่าจะใกล้แล้วนะ ทำคลิปเพิ่มสิให้มันครบพันแล้วจะได้มาจอยกันน่ารักไม่ต้องโชว์ครูดีมก็มีหัวจุกอ่ะแต่ตอนนี้ รู้ป่ะทำไมไม่ถอดหมวกเนี่ยเพราะว่า ไม่ได้สระผม2 วัน
เน่า
ไม่ได้สระผมเลยทั้งที่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเดี๋ยววันนี้สระ
เน่า เน่าเน่า
แล้วจะคุยอะไรกันดีอ่ะเดี๋ยวดูเพื่อนๆก่อนว่ามีใคร
ไม่ได้ยินอ่ะ
หรือว่าเราอยู่กัน2 คนถ้าเราอยู่กัน2 คนเราจะได้จีบกันไง เราจะได้ไม่ต้อง ไอ้ครูพจน์ทำไม ตัวจริงไหมเนี่ย ทำไมตัวจริงมันหล่อวะมันไม่สวยนะ
เอ้า
หึ หึ ครูดีมสวยไหมเนี่ย นะ แต่เห็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
อืม
เห็นคนในจอนี่แล้วว่าเห็นตัวจริง เสื้อซีทูด้วยนะ เดี๋ยวไอ้เฟซไอ้อะไรวะ TikTok เขาตัดไปเพราะว่าโป๊ไม่ได้ อ่ะ เลยไม่รู้จะคุยอะไรเลยอยากคุยอะไรล่ะ เมื่อวานครูเค้กเขาพูดตั้งเยอะครูพจน์มีโปรเจกต์อะไรไหม
อืม
มีโปรเจกต์อะไรมาเล่าไหม ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ได้ยินเสียงไหม
โปรเจกต์อะไรมันนี่เกมเหรอ
ได้ยินเสียงไหม อืม
นักลงทุนตอนนี้เป็นอะไรมั่งเนี่ยคนนี้นอกจากเป็นครูบาอาจารย์ข้าราชการบำนาญแล้วนี่เป็นอะไรมั่ง
เป็นนักลงทุนไงได้ยินเสียงเราไหม
เป็นนักลงทุน นักลงทุนอะไรไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
เคยเล่าแล้วไม่เคยสนใจไง
เอาเหรอ
เออเล่าแล้วไม่สนใจไง
เล่าใหม่
<laughs> เคยเล่าแล้วก็โดนด่าไง
เล่าใหม่แล้ว
<laughs> เล่าแล้วก็โดนด่าไงแล้วก็ไม่สนใจไง
อะไร นี่มันไลฟ์สดฉันนะเธอพูดให้มันเผื่อมันมีคนอยู่กับเราด้วย
เออเออขอโทษ <laughs> ก็เคยเล่าแล้วไง
มันกลายเป็นดูภาพลักษณ์ฉันไม่ดีว่าฉันเป็นคนขี้ด่าได้ไง มีการบอกเล่าแล้วโดนด่า
นี่ได้ยินใช่ไหม
เดี๋ยวเล่าใหม่นะ เดี๋ยวเล่าใหม่ตอนนี้มีกระตังแล้วเนี่ยตอนนี้วันนี้เข้ามา220 บาทเอาไปทำอะไรได้ไหม220 บาทเนี่ย
220 บาททำอะไรได้
เอาไปจะได้2
<laughs>
ล้านไหม
เอาไปเติมศูนย์
อ๋อแค่นั้นเองเหรอ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอโปรเจกต์ครูพจน์เนี่ย
เอาไปเติมศูนย์ เอาไปเติมศูนย์สักสี่ตัว
คุยหน้าไลฟ์นี่มันมีคนอื่นอยู่ด้วยนะรู้เปล่า on air ครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นคนที่มันขึ้นมาบนคอมเมนต์นะแต่ไปดูผลวิเคราะห์แล้ว เมื่อวาน เป็นล้านเลยนะ แล้วคลิปเก่าๆอ่ะที่ทำไปแล้วอ่ะ พอคลิปของเราเป็นไวรัลแล้วอ่ะพอมีคนดูเราเยอะๆแล้วก็ส่งเป็นไวรัลแล้วอ่ะคลิปมันขึ้นมาเป็นล้านวิวหมดเลยนะไปดูสิ ดิมดังในค่ำคืนได้ แล้วครูพจน์มันจะไม่เอาความรู้อะไรมาส่งต่อแบบนี้มั้งเหรอ
เดี๋ยวกำลังประมวลผลอยู่
เอาประมวลนาน
ตกรอตกผลึกกัน
ออกมาเลยก็ออกมาได้เนี่ยหน้าตาก็น่ารักโหโคตรเลยเนี่ยถ้าแก่ไปกว่านี้ออกไม่ได้แล้วนะ
อุ้ยแก่กว่านี้ก็ออกได้
ตอนนี้กำลังน่ารักเลยเนี่ย
เออ
ออกมาดังเลย
ไฟห้องเราไฟห้องเรามันมืด
อะไรนะ
ว่าไฟในห้องเรามันมืดไงมันก็เลยส่องส่องข้างหลังไม่ส่องข้างหน้าหน้ากระดำอยู่เนี่ย
นี่รู้เปล่า เข้ามาไลฟ์สดนี่ได้กระตังได้กำไรมาพอซื้อไอ้นี้ พอซื้อขาตั้งกล้องซื้อไฟแฟลชซื้ออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาโชว์ เพราะว่ามันก็มีผลลัพธ์มานะการสร้างรายได้ด้วยต้นทุน0 บาทเป็นแค่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้หญิงทางผ่าน ถนัดเป็นทางผ่าน พดลองฝึกเป็นทางผ่านเก่งๆนะเดี๋ยวก็ได้ตังค์
อืม
ถนัดไหมทางผ่าน เดี๋ยวก็ ขายไอเนี้ยได้ขาตั้งกล้องเลยนะได้แฟลชได้ไมโครโฟน ได้ ดับคลิป แต่อันนี้ยายปืนอุ้ยยายปืนCEO ปืนส่งจังเลยเนี่ยปลาร้าปลาเจ้าอะไรเต็มหมดแล้วเนี่ย CEO ปืนอ่ะ ส่งอันนี้มาอีกแล้วเนี่ย
อืม
ทำตลาดได้ดีซะด้วย ครูพจน์เอาอันนี้ไหมอ่ะ เอาอันนี้ไหมเนี่ยอันนี้แจกฟรี เนี่ย
อะไรอะ
เป็นเซรั่มฟักข้าว
ฟักข้าว เอาเอา
เนี่ยอันนี้ วันก่อนเอามาเป็นเวิร์กช็อปมาเล่าเรื่องของการ ทำการตลาด แล้วก็เอาอันนี้มาโชว์ลองมานวดหน้าโชว์มาอะไร โอ้โหหลังไมค์เนี่ย ได้ตังค์เลย ขายได้เฉยเลย ไม่ได้ตั้งใจขายนะเอามาแจกฟรี
อืม
เขาไม่เอาฟรีกันด้วย เนี่ยมันเคยจะมีอะไรเข้ามา
อืม
สวัสดี user คนอื่นคุณพจน์ลองเคาะจอสิเคาะจอแล้วมันขึ้นอย่างนี้ไหมขึ้นอย่างดีไหม
นี่ เนี่ย
แล้ววันนี้ว่างเหรอคะ วันนี้ว่างเหรอคะ
เดี๋ยวจะไป
รู้สึกดีไหมพูดค้างเนี่ย
ก็ไม่ว่างเท่าไหร่
ว่างเหรอคะคุณพจน์ค่ะ
ดี อืม
เดี๋ยวค่อยดูหลุดนะเดี๋ยวค่อยดูหลุด เดี๋ยวค่อยดูหลุดนะเนี่ย โอ้โหคาดหวังว่าออนขึ้นมาจะได้เห็นครูพจน์แบบสาวหวานหวาน กลายเป็นหล่อได้ไงวะเนี่ย วันนี้ครูเค้กไม่เข้าด้วยสิ วันนี้ครูเค้กไม่เข้าเลย จะให้ครูเค้กมาเห็นครูพจน์หล่อๆน่ารัก ขนาดแสงไม่ได้นี่ยังดูดี หน้าตาดีนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ทำไมตัวเตี้ยไม่เดินตุดบิดนี่โอเค พอยังอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ดูว่า มีใคร ครูดิม เอฟเฟกต์มันสุดยอดจริงนะครูพจน์เห็นครูดิมในนี้มันโอเคเลยนะ
มันสวยมาก
หน้ามันเนียนได้จริงเนี่ย ใช่ไหม เห็นหนังหน้าไหมเนี่ย
เวอร์วัง
ฮะ ว่าวังไหม
สวยเวอร์วังอืม
โอ้โหว่าวังสวยเวอร์อ่ะเนี่ยดู
สวยเวอร์วังมาก
เนี่ย ตัวจริงนี่แบบ บางทีเราก็หลงโลกไปคิดว่า พอไปมองเจอตัวเองในกระจกบางวันแทบวิ่ง
อืม
เพราะเราชินกับไอ้นี่ใช่ไหม
เออแล้วตัวเองก็
ไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น
ตัวเองก็สวยอยู่คนเดียวเพราะใช้แอป
อ่ะก็ใช่ไง ก็
อืมแล้วไอ้คนเข้ามาไม่มีแอปที่ใช้อ่ะ
แล้วมาออกสื่อใช่ไหม
อืม
บน TikTok นะมันทำให้เรา
ก็
ถ้ามันก็ดีอย่างนะเพราะว่า
ก็ใช่ไง ก็ตัวเองเป็นคนไลฟ์อ่ะ
ถ้าไม่มี เราก็จะกักตัวเองไว้เพราะว่าเรา มันยังติดอะไรใช่ไหม อันนี้มันเหมือนมันพลางตัวเองได้ทีนี้พอเราเอา
แล้วดู
พอมีช่องทางแล้วมีพลังดันตัวเองออกมาแล้วทีนี้เราก็จะไม่กลัวแล้วขี้เหร่ก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้
เอาแล้วดูดิ แล้วดูคนเข้ามาไม่มีแอปใช้อ่ะ แล้วคนเข้ามาเป็นแขกรับเชิญไม่มีแอปให้ใช้อ่ะ ก็ไม่มีแอปเล่นกับเขาไง
อ่ะมันไม่ได้เหรอมันมาตรงๆเลยใช่ไหมอันเนี้ย
สดเลยอ่ะดูสิ
อ๋อ
เออคนที่เป็นแขกรับเชิญก็ต้องออกมาหน้าสดไงไม่มีแอปให้เล่น อืม
งั้นเดี๋ยว TikTok ได้ยินป่ะเนี่ย TikTok ได้ยินไหมคะ TikTok พัฒนาตรงนี้ด้วยนะคะหรือว่าเขามีแล้วแต่เราใช้ไม่เป็นนะ
เออไม่รู้ เออแล้วมันมีไหมอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเนี่ยเราไลฟ์สดอย่างนี้ TikTok เขาจะเก็บข้อมูลด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้า TikTok ได้ยินเพิ่มตรงนี้ด้วยนะ
อืม
เพิ่มว่าให้ผู้ที่มาร่วมไลฟ์สามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วย
เออเพิ่ม อืม
แล้วมันก็จะดู balance กันใช่ไหมอย่างนี้ก็เสียเปรียบใช่ไหม
เออคนเข้ามาก็จะเสียเปรียบไงไม่มีของเล่น
แต่เข้ามาสดอย่างนี้มันก็ดูดีอยู่นะ ถ้าหล่ออย่างนี้ให้คืองั้นครูดีมเป็นสาวเลยได้ไหมจะได้จีบกันเนาะ แต่ถ้าครูพจน์เป็นสาวครูดีมก็จะมาอีกลุค เดี๋ยวจะลุคนี้ไปอีกสัก กี่วันดีเนาะ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีฟ้ามีแบบ
อืม
มีสีฟ้าไหมไม่มี ใส่ให้ครบวันก่อนแล้วก็กลับไปเป็นหนุ่มเหมือนเดิม สวัสดีคุณ น้ำนุ่ม หนุ่ม นุ่ม ชื่ออะไรอ่ะครูพจน์ช่วยอ่านหน่อยซิเนี่ย 77747 เนี่ย
มองไม่เห็น
ชื่อนุ่มป่ะฮะสวัสดีฮะ ใครเข้ามาก็สแลชชื่อเล่นให้ครูดีมมั่งจะได้เดี๋ยวเราต้องไปเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้ว พอยังมันครบชั่วโมงยังเนี่ยเซตเวลาไว้ชั่วโมง ครูพจน์ไปทำคลิปเพิ่มให้มันสม่ำเสมอได้ไหมอะทำทุกวัน
อืม
นะ มันตอนนี้800 900แล้วมั้งนิดเดียวหรือกลัวว่าครบพันแล้วจะมีปุ่มไลค์ ก็มาแจมอย่างนี้ทุกวันแล้วก็เดี๋ยวครบพันแล้วก็ เดี๋ยวได้มาทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ทำอะไรก็ทำให้มันสุดๆดังๆแล้วก็เอาธุรกิจโปรเจกต์ของตัวเองมาเข้าตรงนี้ได้ มีอะไรก็เอามาบอกกันบ้างแล้วเดี๋ยวเอามาแชร์ให้ก็ได้เกี่ยวกับธุรกิจมันนี่อะไร แต่ครูดีไม่ถนัดแล้วครูดี มี220วันนี้ ถ้าจะเอาไปลงทุนก็มาก็บอกเดี๋ยวโอนให้200
เติมศูนย์มาสองตัว
ก็จะเอาที่ไหนมาเติมได้แต่มันตัวจริงมันมีที่ไหนแล้วก็ไปเติมให้มันได้มาสิ ค่าตัวก็ได้ค่าตัวครูพจน์อะเท่าไหร่ เดี๋ยวเติมศูนย์ให้มันมีตอนนี้220ต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ เพิ่มศูนย์อีก4ตัว6ตัวครูแพงขนาดนั้นเชียวเหรอ
อืม
ถ้าแพงขนาดนั้นถ้าคิดว่าตัวเองมีคุณค่าขนาดนั้นก็เอาออกมาให้โลกเห็นก่อน ออกมาให้โลก confirm เท่าไหร่ก็เท่ากันเดี๋ยวไปบอกแม่เลย แต่นี่ไปทำอึมครึมจะเอาออกมาทางไหนก็ไม่ออกหรือไปแอบออกซุ่มๆอยู่เหรอ
อืม
ไปซุ่มๆอยู่เหรอ เอาออกมาบน TikTok ตอนนี้ TikTok แรงที่สุดเลย สวัสดี user EWY อ่านไม่ออกเว้ย เชิญ เขาบอกว่าให้เชิญใครมาร่วมไลฟ์เขาจะเข้าไหมเนี่ยถ้าเชิญเขาเขาจะมากับเราไหม ครูพจน์มีผู้หญิงสาวสวยเข้ามาว่ะเอาไหม ให้เชิญมาแจมกันไหมเนี่ย
ใคร ใครวะ
เนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย
ใคร มองไม่เห็นชื่ออะไร
สวยมากเลยเนี่ยโปรไฟล์สวยจัดเลยเนี่ย สวยจนอยากจะกระโดดไปเอาเสื้อตัวนี้ออกเอาเสื้อเชิ้ตมาใส่ ครูพจน์ออกมาเถอะออกมาแล้วก็แล้วกันเนี่ยโคตรสนุกเลยโคตรฟินโคตรเป็นตัวเองเลย ถึงมันจะหน้ามันปลอมแต่ตัวข้างในมันก็คือตัวเราใช่ไหม แล้วครูพจน์น่ะโหจะเก็บไว้ทำไมนะของ เก็บไว้ทำไมของในตัวน่ะ โอ้โหเดี๋ยวยานมารับก็ต้องกลับบ้านแล้วแล้วทำไงไม่มีอะไรทิ้งไว้บนโลก ยานจะมารับพวกเราแล้วนะ มายิ้มอย่างเดียวชีวิตยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียวอุ้ยมีสาวๆเข้ามาเยอะเลยอะสวัสดีฮะวลี028สวัสดีสวัสดี เข้ามาร่วมไลฟ์กับครูดีไหมอะสาวๆทั้งหลาย วันนี้เรามี สาวสวยจากเมืองระยองมหาเศรษฐีณปภัช คราวหน้ามาลุคสวยๆนะ ครูพจน์ นะรอบหน้าเอาลุคสวยเลยนะ
เอาไปแต่งหน้ามาปะ
โลกตลก แต่งหน้าได้
ต้องไปแต่งหน้ามาใส่วิก
จริงๆแล้วมันก็เอาออกมาได้แล้วนะแต่งหน้าให้แมลงวันตอมครูดีมแมลงวันมาตอมแก้มครูดีม
เน่า เน่าแล้ว เน่าแล้ว
ไม่ได้สระผม2 วันแมลงวันตอมแก้มเลยเนี่ย นี่เมื่อวานนวดหน้า นี่แต่มันดีจริงๆนะตัวนี้นวดหน้ามันสุดยอดจริง น้ำมันฟักข้าวเนี่ย
ส่งมาส่งมา อืมส่งมา
ปลูกเองทำเองใช้เองแต่อันนี้ใส่ขวดน้ำมันมะพร้าว นะเดี๋ยวส่งไป นั่นคืออะไร
ก็ที่ส่งมาให้ครั้งที่แล้วไง
นั่นคือ แล้วมันยังมีอยู่ไหมอ่ะใช้ปะ ครูพจน์ใช้ปะ
จะหมดแล้วเหลือ
เดี๋ยวส่งไปให้เยอะๆเลยเดี๋ยวส่งมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหลายตัวตัวนี้เอาไหมอ่ะตัวนี้หมดยังตัวนี้เอาไหม
จะหมดแล้วเหลือก้นขวด อะไรอ่ะ
เป็นน้ำนมล้างหน้าเอาไหม
ยังไม่หมดเหลืออีกครึ่งขวด
มันเสียแล้วเปล่า
เอ้ยไม่เสียหรอกก็เพิ่งส่งมาแบบ
เหรอ
ก็เพิ่งส่งมา เนี่ย
เดี๋ยวส่งให้ใช้ อันนั้นคือ
มองเห็นไหม
อะไรอะจำไม่ได้ โอ้ยมันยังอยู่อีกเหรอ มันยังอยู่อีกเหรออันเนี้ย เห็นแล้วมันยังอยู่อีกเหรอ
อืม
มันไม่เหี่ยวเหรอ
อยู่ คือ เนี่ย
สบู่อะถ้ามันเก็บนานมันก็ระเหยมันจะอยู่
อืม
โอ้ โอ้เก็บของดีอะเนี่ย โอ
อืม้
เก็บไว้ในใจปะ เก็บไว้ในใจปะ หยอดอีกแล้วหยอดออกสื่ออย่างเงี้ย
อืม
ที่เก็บไว้นี่ไม่กล้าใช้เหรอเนี่ย ฮะ
กลัวหมด
อันนั้นมันสมัยนี้ 4-5 ปีมาแล้วมั้งโอ้โหสุดยอดเนี่ย
ใช้แล้วเดี๋ยวหมด
นี่คุณ ขออนุญาตตรงนี้ดีกว่าครูพจน์ เดี๋ยวครูดิมเอาภาพวาดที่ครูพจน์ให้มาติดเป็น background ตรงนี้ได้ไหม
ได้สิได้ได้
ได้ป่ะ
ได้
ก็กลัวเห็นแล้วจะไปสะเทือนใจ
สะเทือน <laughs> สะเทือนใคร
งั้นเวลาครูพจน์ออกมาครูพจน์ก็เอาภาพที่เหมือนกันมาเป็น background ด้วยมันจะได้เหมือนกัน พอยัง ขอบคุณ user ทุกคนที่เข้ามานะคะเนี่ยไม่ได้ปฏิสันถานกับ ใครก็เลยเนี่ยไลฟ์ครูดีมนี่มันอ่อนประสิทธิภาพมากเลยแต่ เราไม่ worry ตรงนั้นนะเราแค่ว่าเราได้ออกมานี่เราก็ ประสบความสำเร็จแล้วที่เหลือเดี๋ยวมันจะไปเอง เดี๋ยวนี้เนี่ยคลิปวิดีโอ เวลาเราไลฟ์น่ะเราเอาไปโหลดแล้วเราก็มาตัดเป็นคลิปสั้นได้เอาไปลง YouTube ได้เอาไปลงเพจได้ มันก็มีช่องทางให้เราได้อีกนะถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างรายได้จากตรงนี้ TikTok นี่มันเป็นอะไรเป็นขุมทรัพย์ให้เราได้เลยนะแต่เราต้อง create เป็น นะไปทำให้มันครบพันถ้าไม่ครบถ้าเพื่อนไม่ครบพันก็ต้องเข้ามาแจมกันอย่างเงี้ยทุกวันแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็เอามาส่งต่อ ตอนนี้อยู่ในห้องป่ะเนี่ยไลฟ์ที่ไหน
ในห้อง
แล้วนั่งกับพื้นป่ะ
นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้
นั่งบนเก้าอี้ โอ้โหโอ้โหแล้ว เด็กๆในปกครองไปไหน
เด็กหลานน่ะเหรอ หลานอยู่กับยาย
พอยังมันครบ มันครบชั่วโมงยังเพราะว่าไลฟ์บน TikTok นะเขาต้องให้40 นาทีขึ้นไปมันถึงจะมีประสิทธิภาพนะ จัดระเบียบตัวเองหน่อย ปกติเวลาบ่ายๆครูดีมออกมาตอนนี้ไลฟ์วันละรอบแต่เดี๋ยวจะเพิ่มรอบเช้า นะเดี๋ยวจะเพิ่มรอบเช้าครูพจน์ออกไปแล้วเหรอครูพจน์ออก ครูพจน์ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้นะไลฟ์ครูดีมตอนนี้มันมีแค่ภาคเดียวคือภาคบ่ายใช่ไหมแล้วเดี๋ยว ประมาณสัปดาห์หน้าครูดีมจะเพิ่มไลฟ์ในรอบเช้าขึ้นมา ก็จะเป็นเรื่องราว ของวิถีชีวิตนะในรอบเช้ารอบบ่ายจะเป็นการสร้างรายได้ ส่วนใครที่สนใจที่จะเรียนเรื่องการสร้างรายได้ด้วยต้นทุน0 บาทการสร้างความสุข การมั่งคั่งร่ำรวยจากภายในกับครูดีมก็ให้กดทักครูดีมมาโดยตรงหรือว่าไปกดลิงก์บนหน้าโปรไฟล์ครูดีมนะเป็นลิงก์ Facebook เข้าไปแล้วก็เข้าไป ค้นหาที่กลุ่มชื่อว่าห้องเรียนอินดี้เรียนฟรีทุกวิชานะ ตรงนั้นจะมีที่ให้เรียนฟรีอยู่แล้วแต่ถ้าใครจะเรียนคอร์สก็ให้ทักส่วนตัวมาในแชท Facebook ของครูดีมก็ได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเรียนกันเพราะว่าครูดีมจะสอนเป็นคลิปครูดีมจะไม่สอนเหมือนโค้ชครูคนอื่น ครูดีมจะสอนแค่คลิปเดียว สอนคลิปเดียวโดยการส่งลิงก์ให้แค่คลิปเดียว แล้วก็สอนในเวลาแค่ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเท่านั้นในคลิปนั้นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเรียนเยอะ แต่ ครูดีมจะทวงการบ้านหรือว่าเวิร์กช็อป ตลอดชีวิต คือเรียนชั่วโมงเดียวคลิปเดียวแต่ทุกคนจะต้องลงมือทำตลอดชีวิต แค่นั้นเองนะนี่คือ เป็น เทคนิคการสอนของครูดีมที่มันอาจจะไม่เหมือนใครครูดีมจะไม่มีเป็นคลิปหรือเป็น อะไรที่มันเป็นเยอะๆที่ต้องไปดูกันนานๆหลายๆวันอ่ะบางทีเราไม่มีเวลาเราซื้อคอร์สมามีหลายครั้งที่เราต้องซื้อคอร์สซื้ออะไรมาแล้วก็ส่งลิงก์ส่งคลิปหรือว่าให้เราเข้าห้องเรียนอะไรพวกนี้บางทีเราก็ไม่มีเวลาพอใช่ไหม ครูดิมจะสอนโดยการใช้พลังงานเป็นหลัก ครูดิมจะให้ทุกอย่างไปในครั้งเดียวแล้วให้ทุกคนไปเติบโตได้ด้วยตัวเองคือไปกระตุ้นเตือนตัวตนภายในให้ทุกคนได้รู้จักตัวเอง แล้วก็สามารถเข้าไปเติบโตได้ภายในตัวเอง แล้วสิ่งที่ทุกคนแสดงออกมามันจะไม่ถูกบล็อก มันจะไม่ถูกบล็อกด้วยโค้ชด้วยเทรนเนอร์ หรือด้วยตำรับตำราใด ครูดิมแค่ไปกวนไปกระตุ้นไปสะกิด ตัวตนของทุกๆคนออกมาแล้วให้ทุกคนได้เอาตัวเองออกมาที่เป็นตัวเองแท้ๆโดยไม่ต้อง มีโค้ชมีครูมาครอบเนาะให้เป็นตัวเอง อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะสำหรับการที่จะสร้างตัวตนหรือว่าสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ก็คือเหมือนเดิมครูดิมก็สรุปก็คือต้องส่งต่อผ่านคุณค่าของตัวเราเองออกไป วันนี้ยังไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ นะให้มองไปที่โฟกัสที่คุณค่าในตัวเราเองก่อนว่าเรามีอะไรส่งมันมาให้มากพอแล้วผลลัพธ์มันมามากเท่ากับที่เราส่งออกไปอยู่แล้วแต่มันมีเวลาของมัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราจะได้ผลลัพธ์แบบไหนเป็นบวกหรือเป็นลบเราแค่มองย้อนกลับไปในสิ่งที่เรา เดินผ่านมาเราทำอะไรไว้บ้าง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลลัพธ์มันก็จะมาตามเวลาของมันตามสิ่งที่เราได้ทำไว้นั่นแหละ ถ้าเราทำ แบบลบมันก็มาแบบลบ กฎแห่งกรรมกฎแห่งสัจธรรมกฎแห่งจักรวาล กฎแห่งความสำเร็จมันคือกฎเดียวกันหมดเลยเราทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นอยากรู้อนาคตก็แค่มองอดีตมองปัจจุบันแต่ทุกอย่างทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันสามารถจัดการได้ณจุดนี้คือจุดปัจจุบันจุดเดียว เท่านั้น อดีตก็เปลี่ยนได้ณจุดปัจจุบัน อนาคตก็กำหนดได้ณจุดปัจจุบันวันนี้เราทำอะไรคิดอะไรพูดอะไร เราได้รับผลนั้นแน่นอนตามเวลาของมัน นะไม่ต้องรีบร้อน สิ่งที่เราจะต้องรีบวันนี้ก็คือว่า รีบส่งต่อคุณค่าที่เรามีออกไปก่อนที่ โลกมันกำลังเปลี่ยนมันเร็วมากเนาะเพราะฉะนั้นอย่าช้า เร็วยังมีสติ เนาะ ไม่ต้องรีบเอาผลลัพธ์ อ่ะวันนี้ครูดิมลาทุกคนไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วม แจมร่วมรายการกิจกรรมไลฟ์กับครูดีมขอบคุณครูพจน์ ณปภัชจันทร์คุ้มด้วยนะคะที่เข้ามาแจมกับครูดีมวันนี้ทำให้ ไลฟ์นี้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นดิมถือว่า ตรงนี้เรามีพลังงานร่วมกันเนาะถ้าเราไม่มีพลังงานในคลื่นระดับพลังงานเดียวกันเราจะไม่มาจูนมาจอยกันได้ตรงนี้นะดิมก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ไลฟ์ของดิมในวันนี้ถ้ามันมีประโยชน์ กับใครคนใดคนหนึ่งนะแม้เพียงสักคนเดียว ดิมก็ขอยกประโยชน์ให้เป็นสากลนะให้กับผู้คนที่ได้เข้ามาเจอได้เข้ามาพบเห็นในคลื่นพลังงานเดียวกันนี้ให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ให้สามารถพาคุณค่าในตัวเองออกมาสู่โลกได้เช่นกัน แล้วถ้ามีใครสักคนที่รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วรู้และสั่นสะเทือนด้วยความรู้สึก ที่มันชัดเจนในตัวเองแล้วให้ทุกคนรีบส่งต่อออกมาเหมือนอย่างที่ครูดีมกำลังทำเพราะสิ่งนี้คือเป้าหมายสูงสุดที่ครูดีมออกมาตรงนี้ นะนี่คือ ภารกิจนะทางจิตวิญญาณของครูดีมนะที่มันเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ครูดิม คิดว่าครูดิมรู้จักตัวเองแล้วรู้ว่าเป้าหมายในการเกิดเป็นมนุษย์ของครูดิมคืออะไรแล้วครูดิมได้ลงมือทำมันแล้ว แล้วก็ถ้าสิ่งที่ครูดิมทำมันไปสั่นสะเทือนให้ผู้อื่นได้ค้นพบคุณค่าของตัวเองจนสามารถส่งต่อไปได้เหมือนครูดีมนั่นคือ ความสำเร็จในภารกิจความเป็นมนุษย์ของครูดีมแล้วนะอ่ะขอบคุณทุกคนวันนี้ครูดีมไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ บ่ายโมงตรงนะคะ ขอบคุณค่ะ